ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูข้อสอบ AHSME ปี 1999 นะครับ problem ที่ 16 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับ แปลออกมาแล้วนะครับ จะได้ว่ารัศมีของรูปวงกลมนะครับ ที่เขียนสัมผัสอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีเส้นทแยงมุมยาว 10 และ 24 หน่วยคือเท่าไหร่นะครับ โจทย์ถามรัศมีของรูปวงกลมนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับมีเส้นทแยงมุมยาว 10 และ 24 นะครับแสดงว่าเส้นทแยงมุมด้านสั้นเนี่ยยาว 10 แล้วก็เส้นทแยงมุมด้านยาวเนี่ยครับยาว 24 ครับซึ่งสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ จะมีอยู่ว่าถ้าเส้นทแยงมุม 2 เส้นตัดกันนะครับจะตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ และแบ่งครึ่งส่วนของเส้นทแยงมุมซึ่งกันและกันดังนั้นนะครับเราจะรู้ว่า ครึ่งหนึ่งของ 24 นะครับก็คือด้าน AO เนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ 12 หน่วยนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ OB ก็คือครึ่งหนึ่งของ 10 นะครับ แสดงว่า OB เนี่ยยาว 5 หน่วยนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้ความยาว 2 ด้านนี้แล้วนะครับเรายังไม่รู้ว่าความยาวแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยยาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็ให้เป็นยาวด้านละ a หน่วยไว้ก่อนนะครับทีนี้จากโจทย์เนี่ยเขาต้องการทราบรัศมีตรงนี้นะครับ ก็คือรัศมีของวงกลม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ r เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาหาค่า a ก่อนนะครับ ซึ่งค่า a นะครับเราจะสามารถหาได้ด้วยการใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก็คือกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากเราก็จะได้เป็น a นะครับ เท่ากับ square root ของด้านประกอบมุมฉากก็คือ ตรงนี้นะครับ AO กับ OD นะครับ ซึ่งยาวด้านละ 12 กับ 5 นะครับ จะได้เป็น 12กำลังสองบวก 5กำลังสองนะครับ จะได้เป็น 144 บวกกับ 25ซึ่งเท่ากับรากที่ 2 ของ 169ซึ่งมีค่าเท่ากับ 13 นะครับดังนั้นเรารู้แล้วว่าด้าน A เนี่ยก็ยาวเท่ากับ 13 หน่วยนะครับ ซึ่งสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับกล่าวว่าด้านทุกด้านเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันแสดงว่าทั้ง 4 ด้านนี้นะครับ ทั้งด้าน AD AB BC แล้วก็ CD เนี่ยมีความยาวเท่ากันก็คือ 13 หน่วยนั่นเองดังนั้นนะครับ ซึ่งเราสังเกตเห็นว่าถ้าพอเราลากเส้นทแยงมุมได้เนี่ย มันจะมีเกิดรูปสามเหลี่ยมย่อยมา 4 รูปนะครับซึ่งแต่ละรูปเนี่ยจะมีความเท่ากันทุกประการนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันเลยนะครับ ผมจะพิจารณาสามเหลี่ยม AOD กับสามเหลี่ยม AOB นะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ AOD และ AOB นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่ามุม AOD นะครับ จะเท่ากับมุม AOB ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 90 องศานะครับ มาจากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ขนมเปียกปูนนะครับ ที่กล่าวไว้ว่า เส้นทแยงมุมสองเส้นตัดกันนะครับ เส้นทแยงมุม จะตัดกันเป็นมุมฉาก และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ และแบ่งครึ่ง ซึ่งกันและกัน และอีกด้านหนึ่งที่เรารู้นะครับก็คือด้าน AD นะครับ ยาวเท่ากับด้าน AB AD เท่ากับ AB นะครับ อันนี้ก็เนื่องจากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเหมือนกันครับ ที่ว่าด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะยาวเท่ากันนะครับ ขนมเปียกปูน ที่กล่าวไว้ว่า ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนะครับ ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากัน แล้วก็ตอนนี้นะครับอีกด้านหนึ่งที่เรารู้ก็คือด้าน AO นะครับ ซึ่ง AO นะครับจะเป็นด้านร่วมของรูปสามเหลี่ยม 2 รูปนี้นะครับเราก็จะได้ว่า AO นะครับเท่ากับ AO นะครับเนื่องจากเป็นด้านร่วม นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า สามเหลี่ยม AOD เนี่ย เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม AOB นะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบ ฉากด้านด้าน ในทำนองเดียวกันนะครับ เราก็จะสามารถพิสูจน์สามเหลี่ยมทั้ง 4 รูปนี้นะครับ ซึ่งสามเหลี่ยมทั้ง 4 รูปนี้เนี่ยมันจะมีความเท่ากันทุกประการนะครับเราก็จะพิสูจน์ในทำนองเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะเขียนได้ว่า ในทำนองเดียวกัน จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม COD นะครับ จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม COB COD ก็รูปนี้นะครับจะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COB และสามเหลี่ยม AOB นะครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม COB นะครับ สามเหลี่ยม AOB เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม COB นะครับ และรูปสุดท้ายนะครับ คือรูปสามเหลี่ยม AOD นะครับ จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม COD ครับ และสามเหลี่ยม AOD นะครับ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม COD จากนั้นนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้จริงๆก็คือรัศมีของรูปวงกลมนะครับ ก็คือความยาว r นั่นเอง ซึ่งเราสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ด้านประกอบมุมฉาก2มุมนี้แล้วสองด้านนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม AOD นะครับ จะเท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับ คูณฐานผมให้เป็น 12 นะครับ สูงให้เป็น 5 <coughs> จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณ12คูณ5นะครับ ซึ่งจะได้มาเป็น 30 ตารางหน่วยนะครับ ทีนี้เราสังเกตว่านะครับ รูปสามเหลี่ยม AOD เนี่ยเราสามารถหาได้จากอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราให้ด้าน A นะครับเป็นฐานแล้วก็ให้ R เนี่ยเป็นรัศมีก็คือลากจากจุดศูนย์กลางนะครับ มาตั้งฉากกับด้าน AD เนี่ยให้เป็นส่วนของความสูง เราก็จะได้ว่าฐานเป็น 13 นะครับ แล้วก็ R เนี่ยเรายังไม่ทราบค่า เราก็จะได้ว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม AOD เนี่ยจะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานฐานเป็น A นะครับเมื่อกี้ แล้วก็คูณสูง ซึ่งค่า A ที่เราหาได้มาข้างต้นนะครับก็คือ 13 คูณ R ก็จะได้เป็น 13 R ส่วน 2 ตารางหน่วยนะครับ ซึ่ง2ส่วนนี้นะครับจะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า 30 นะครับ เท่ากับ 13R หารด้วย 2 นะครับแล้วก็ย้ายข้างขึ้นไปนะครับ จะได้ r เท่ากับ 30 คูณ 2 หารด้วย 13 นะครับ จะได้เป็น r เท่ากับ 60 ส่วน 13 หน่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า ดังนั้นความยาวรัศมีของวงกลมนะครับ ความยาวรัศมีของวงกลมเท่ากับ 60 ส่วน 13 หน่วยนะครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ตรงกับข้อ 4 ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ